เมื่อไงซะพออระอาว วันนี้ขอพาทุกท่านมาฟังนิทาน นิทานมอญวันนี้ในเรื่องศรัทธาแห่งการให้ และการลอยเคราะห์ ข้อมูลทั้งหมดนี้นำมาจากเพจ AiRamarn คดีครับ กาลครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีพระปัจเจโพรูปหนึ่ง มีอาการป่วยอาพาธต้องการน้ำผึ้งเป็นยาในการรักษาโรค ชายชาวมอญผู้ยากไร้คนหนึ่งที่เป็นชาวบ้าน จึงได้พยายามรวบรวมน้ำผึ้งที่มีอยู่อย่างเล็กน้อย แล้วนำถวายน้ำผึ้งแก่พระปัจเจโพด้วยใจศรัทธา ทันใดนั้นเอง น้ำผึ้งที่มีอยู่อย่างน้อยนิด ก็กลับเพิ่มพูนเต็มบาตรและล้นออกมา หญิงชาวมอญผู้หนึ่งเห็นเหตุการณ์ จึงนำผ้าซึ่งตนทอเสร็จใหม่ๆ ไปถวายเพื่อซับน้ำผึ้งนั้น ทั้งชายและหญิงพร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน ฝ่ายชายขอให้เกิดเป็นผู้มั่งคั่ง ฝ่ายหญิงขอให้เกิดเป็นผู้ที่มีความงามและมากด้วยโภคสมบัติ อานิสงส์นี้ทำให้ชาติถัดมา ชายได้เกิดเป็นพระราชาผู้รุ่งเรือง ส่วนฝ่ายหญิงได้เกิดเป็นธิดากษัตริย์ผู้เลอโฉม จากตำนานนี้จึงเกิดเป็นประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ซึ่งชาวมอญสืบสานกันเป็นเวลาต่อมา หลังจากนั้นจึงมีการตักบาตรน้ำมันพืชและตักบาตรน้ำตาล อนุโลมแทนเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสร่วมศรัทธาและทำบุญตามรอยตำนานนั้นนั่นเอง แต่ศรัทธาของชาวมอญก็ไม่ได้หยุดแค่การให้เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหนึ่งพิธีเรียกว่าลอยเรือสะเดาะเคราะห์ ประเพณีนี้นะครับมีการโยงรากเหง้า การที่พระพุทธศาสนาเดินทางมาจากชมพูทวีปมาสู่สุวรรณภูมิ โดยพระโสนะและพระอุตรเถระในสมัยที่พระเจ้าอโศกมหาราช ได้ประกาศพระพุทธศาสนาให้กระจรกระจายไป และต่อมาพระชินมหาพุทธโกษะและพระเถระมอญก็ได้เดินทางไปเชิญพระไตรปิฎกด้วยเรือสำเภา การเดินทางอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ทำให้ชาวมอญสร้างพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรือขึ้นหลายอย่าง หนึ่งในนั้นนั่นก็คือการลอยเรือสะเดาะเคราะห์หรือที่เรียกว่าพีสมุทรบาง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพระ สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ชาวบ้านจะช่วยกันทำเรือไม้ไผ่ ใส่อาหารปรุงสุกเล็กน้อย เครื่องคาวหวาน รวมทั้งตัวแทนของตัวเองเช่น เส้นผม เล็บ แล้วลากเรือลงสู่สายน้ำ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นอย่างน้อย เจ็ด วัน เชื่อกันว่าเมื่อเรือลอยไป เคราะห์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จะลอยออกไปด้วย เหลือแต่เพียงความสุข ความสงบ ความสิริมงคลให้กับตัวเองครับ ดังนั้นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบของชาวมอญจึงเป็นวันบุญใหญ่ที่รวมสองพิธีสำคัญเอาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรน้ำมันพืช และการลอยเรือสะเดาะเคราะห์ ถ้าหากว่าท่านอยากจะร่วมพิธีมอญดังนี้ ก็ขอเชิญกันได้นะครับ ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เจ็ด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สำหรับในจังหวัดตราดนะครับ ก็มีจัดด้วยกันหลายที่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวัดฉางเกลือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราด สำนักสงฆ์เขาคุณธรรมนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตราด วัดเขาตาโปน อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดตราด สะดวกที่ไหนไปร่วมบุญกันได้ที่นั่นครับ ตังกุลสัพพอระเอา